สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ ที่เป็นลายจุดในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ เราจะเอาด้านลายจุดไว้ด้านในนะคะ ทั้งสามเส้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ นี่นะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานหกกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สองนี่นะ เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นสามเส้นด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ วางลงมาก่อน เส้นที่สองนะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงนะคะ ได้แบบนี้ เส้นที่สามจับริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะทีนี้เราก็จะมานับข้ามสองเส้นแล้วพาดนะคะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนนะหนึ่ง สอง จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้น พาดมาแบบนี้นะคะ ต่อเลยหนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะเส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะ นี่นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหกเส้นเลยแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาในแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหกกลีบหกเส้นเลยแบบนี้นะ เราก็จะได้เหมือนกันนะคะทั้งหกเส้นแบบนี้นะหกกลีบนะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ทับด้วยเส้นที่ห้า แล้วก็เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หก แบบนี้นะคะเราจะมีริบบิ้นเรียงกันหกเส้นในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะทั้งหกเส้นเลยนะจับหมุนให้เป็นเกสรนะคะ จะเราจะหมุนอยู่ที่หนึ่งรอบนะ นี่นะคะคือชนหนึ่งรอบแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนี้นะคะออกมาก่อนจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะนี่นะลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะคะสองกลีบนี่นะหนึ่ง สองแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดกันมาเลยนะคะ ลอดผ่านมาสองกลีบเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะนี่นะลอดผ่านสองเส้นมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหกกลีบหกเส้นเลย นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นของเขาเองเลยนะคะตรงตัวดอกนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้กลีบถัดจากเส้นของเขานี่นะคะด้านหน้านี้เลยนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชมพูพันทิพย์แบบใหม่เลยนะ สวยๆ แบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ